วันนี้มีแนวทางมาฝากครับ แนวทางนอยลาว ตัดมาให้เน้นๆครับ แนวทางนอยลาววันนี้ จัดมาแต่เช้าเลยนะครับเนี่ย เข้ามาทุกรอบเลยนะครับ วันนี้ แนวทาง เอ็กตาก็เข้านะครับ28 25ลาวเอ็กตาตอนเช้า8 โมงเช้า 10 โมงเช้าลาวทีวี ก็26 18ลาวเฮดดี ก็เข้า61 28นอยทีวีก็15นี้จัดมาให้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เมื่อวาน มาจัดทุกรอบ วันนี้วันที่14อันนี้วันที่15จัดมาให้เหมือนเดิมครับ คลิปนี้ชมแค่นี้นะครับ ตัดให้เรียบร้อย